โรงเรียนบ้านหัวเขา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต1ขอนำเสนอกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นำเสนอโดยครูสุรารัตน์ขุนทอง วันภาษาไทยแห่งชาติ ขอวอนเพื่อนเตือนใจให้รักชาติ อักษรศาสตร์ วาดสรร วันสมัย ช่วยกันใช้ให้ถูกลูกหลานไทย ไม่เขียนผิดเพี้ยนไปให้เสียการ ในสมัยก่อนคนไทยเรามีแต่ภาษาพูดยังไม่มีภาษาเขียนเป็นของตนเอง เราใช้ภาษาขอม ภาษามอญในการบันทึกเรื่องราวต่างๆ เช่น ใช้ภาษาขอมในการบันทึกเวทมนต์คาถา และใช้ภาษามอญในการบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวัน พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย ได้คิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นตามที่ได้บันทึกไว้ในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เพื่อให้ลูกหลานไทยได้มีภาษาใช้เป็นของตนเองเรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณ จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานในการประชุมทางวิชาการ ซึ่งจัดขึ้นโดยชุมนุมภาษาไทย ณ ห้องประชุมคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 เจ้าฟ้ายอดนักอ่าน หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย พระราชนิพนธ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ ความเป็นไทยโดดเด่นด้วยภาษา อักษราล้วนหลากมากความหมาย เสน่ห์เสียงสูงต่ำคำคมคาย ร่วมสืบสายสารคุณค่าภาษาไทย กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ลงในสมุดให้ถูกต้องและสวยงามตามหลักภาษาไทย ก่อนที่จะคัด ให้ลูกๆอ่านก่อนนะคะ พออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม รอบๆข้อความ สุดท้าย ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุข กับการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ